สวัสดีค่ะ ธนพร บุนนาค อายุ 81 ปี ได้เข้ามาในกลุ่ม ลูกหลวงพ่อฤๅษีลิงดำด้วยความเมตตาของปิยมิตรท่านหนึ่ง เมื่อได้เข้ามาแล้ว ได้พบอาจารย์ป๊อปเป็นครูผู้ฝึกในการปฏิบัตินี้ โดยเริ่มจากการจับภาพพระ ที่เราเคารพให้ติดอยู่ในจิตในใจของเราตลอดเวลา ถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ ซึ่งได้ทำมานานพอสมควรก่อนหน้าที่จะเข้ามาปฏิบัติ แต่มีบุญใหญ่ที่คิดไม่ถึงคืออภัยทาน เพราะได้ปฏิบัติให้แก่ผู้ที่คิดไม่ดีกับเรานะคะ ด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ใจ นอกจากนี้ก็ได้นั่งสมาธิจับภาพพระไปเรื่อยๆ เพราะยังไม่ค่อยสันทัดในเรื่องนี้ เมื่อมีโอกาสก็ได้ปฏิบัติต่อไป และทำการบ้านส่งอาจารย์ทุกวัน โดยพิจารณาจากการปฏิบัติของเราเอง จนถึงวันที่ครบ9 วัน ในตอนเช้า ท่านอาจารย์ป๊อป ได้โทร บอกว่ามีประกาศให้ได้เป็นพระโสดาบัน ดีใจซาบซึ้งใจที่สุดค่ะ ขอกราบระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จองค์ปฐมและเมตตาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำที่ทำให้ได้มีวันนี้ และขอกราบทุกท่านที่มีเมตตา ต่อดิฉันและขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ป๊อปที่ได้มีเมตตาแนะนำคำสอนต่างๆที่คิดว่ายากที่จะปฏิบัติ แต่ให้กลับมาเป็นง่ายๆสบายๆทำให้ตัวเบามีจิตใจสว่างไสว ภาวนาให้แน่วแน่เพื่อขจัดกิเลสออกไปโดยการพิจารณากายตัวเอง ตั้งใจจะขอปฏิบัติต่อไป ให้แน่วแน่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ